สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า สมองมนุษย์จิตสำนึก และจิตวิญญาณเชื่อมโยงกันอย่างไร สิ่งที่ต้องทำเพื่อตระหนักถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการดำรงอยู่ เราจะพบคำตอบทั้งหมดของเราที่นี่ หัวข้อนี้เราจะเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังเกี่ยวกับ จิตสำนึก สมองมนุษย์ และจิตวิญญาณ ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ จิตใจมนุษย์ อะไรที่ทำให้เราเป็นคนจริงๆ เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่เดินอยู่บนโลกใบนี้อย่างไร อันที่จริงเพื่อให้ง่ายขึ้น ลองจำกัดขอบเขตของคำถามนี้ให้แคบลงถึงเพื่อนบ้านทางพันธุกรรมของเรา อะไรทำให้เราเป็นคนและลิง นอกเหนือจากความแตกต่างที่ชัดเจน ในลักษณะทางกายภาพแล้ว สมองของมนุษย์ยังสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิต จิตใจของมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทรงพลังและเลียนแบบไม่ได้ในธรรมชาติ และทำงานในรูปแบบที่ท้าทายมาตรฐาน ความสอดคล้องทั้งหมดอย่างชัดเจน เราต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ และจำนวนการวิจัยที่กำลังดำเนินการเพื่อให้บรรลุ แม้ว่ามันจะทำงานเพื่อทำซ้ำโปรโตคอลที่ป้อนล่วงหน้า แต่ก็แทบไม่ต้องคิดนอกกรอบเลย ดังนั้นแม้ว่าจะก้าวไปสู่ความสูงที่ไม่มีใครเทียบได้ ก็ไม่มีทางที่จะเกิดสติปัญญาของมนุษย์ได้ ข้อเท็จจริงที่ว่า เอ ไอ เกิดจากความคิดของมนุษย์ ก็เพียงพอแล้วที่จะชี้ให้เห็นว่า เหตุใด เอ ไอ จึงไม่สามารถบรรลุถึงระดับความพอเพียงที่ต้องการได้ เทคโนโลยีการถ่ายภาพช่วยให้เราเห็นว่าสมองทำงานอย่างไร วิธีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และวิธีการดำเนินการเพื่อประสานงานกิจกรรมต่างๆ แม้ว่าความสัมพันธ์เดิมๆจะซ้ำรอยในกรณีของ เอ ไอ ก็จะขาดสติทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่มีประสิทธิภาพ สติ การคิดนอกกรอบที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ คือสิ่งที่เรามักเรียกว่า จิตสำนึก ตรงกันข้ามกับความเชื่อที่เป็นที่นิยม มันเป็นวิธีการแบบองค์รวมที่ร่วมการรับรู้ภายในและภายนอก เพื่อปลดล็อกทางเดินไปสู่อีกมิติหนึ่ง เป็นระดับของการยกระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นจุดที่เราเริ่มพิจารณาจุดประสงค์และเหตุผลที่ใหญ่กว่าในชีวิต เมื่อเราเริ่มตระหนักถึงความเป็นจริงนอกเหนือจากการดำรงอยู่ทางกายภาพที่จับต้องได้ของเรา เราจะได้บรรลุสติสัมปชัญญะ จิตสำนึกถูกกำหนดให้เป็นสุดยอดของการรับรู้ เราจะมีสติเมื่อเรามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความเป็นจริงของเรา และเราสามารถใช้ข้อมูลนี้เพื่อตั้งคำถามถึงจุดประสงค์ของการมีอยู่ของเรา เราเลือกที่จะรับแสงสว่างจากจิตวิญญาณแห่งจักรวาลอย่างตั้งใจ ทำความเข้าใจความสอดคล้องกันเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดของเรา เราเปิดรับสัญญาณต่างๆ ตอบสนองในลักษณะที่ทำให้เราเข้าใกล้การทรงเรียกที่สูงขึ้น และในขณะเดียวกัน เราก็หลงระเริงไปกับการทำให้เป็นจริงและค้นพบตัวเอง มีสติสัมปชัญญะต่อสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก ตระหนักถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนระหว่างทั้งสองมิติ มันเป็นทางเลือกที่ใช้งาน ความรู้ทางโลกทำให้เรารู้ว่า อะไร จิตสำนึกเตรียมเราให้พร้อมสำหรับทำไม และอย่างไร เราเลือกที่จะมองเห็นสิ่งที่เกินขอบเขตธรรมดา เพื่อที่จะรู้แจ้ง คนรู้ทัน แต่คนไม่มีสติ วิญญาณ มีการเชื่อมต่อที่ซับซ้อนระหว่างสมอง จิตสำนึก และจิตวิญญาณของมนุษย์ อันที่จริงไม่มีตัวเลือกใดที่เราสามารถเลือกจากสมการ และคาดหวังให้มันคงอยู่ได้ มันเป็นเหมือนเครือข่ายของความเป็นจริง ที่เชื่อมต่อถึงกัน ทุกสิ่งพังทลายลง เมื่อเราไม่ระวังรักษาให้สมบูรณ์ วิญญาณคือความจริงสูงสุดของเรา การดำรงอยู่ของเราเหนือร่างกายที่จับต้องได้ เราเกิดมาเพื่อตาย แต่กายเท่านั้นที่ดับไป การดำรงอยู่ของเรามีความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งดำรงอยู่นอกเหนือจากชีวิตทางโลกนี้ วิญญาณของเราไม่มีอะไรที่ขาดปาฏิหาริย์ แต่การปรับสภาพทางโลกที่สม่ำเสมอ ที่เราทำให้ตัวเองผ่านพ้นไป กลับทำให้เงาของความเป็นจริงแฝงอยู่ในอีกมิติหนึ่ง เราเป็นตัวตนเดียว จิตใจเดียว จิตวิญญาณเดียว เราสามารถเชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆได้อย่างลงตัว โดยไม่ต้องอาศัยสื่อกลางในการสื่อสาร มันเหมือนกับการซิงโครไนซ์ เราคิดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง และมันเกิดขึ้นจริงจากที่ไหนเลย เอกภาพเป็นหนึ่งเดียว เชื่อมต่อกันในทุกด้าน แต่การพึ่งพาช่องทางวัตถุมากเกินไป ทำให้การเชื่อมต่อสัญญาณของเราปลอมปนอย่างมาก เราห่างไกลจากรากเหง้าของเรา เราไม่ได้ค้นพบหรือประดิษฐ์อีกต่อไป เรากำลังเผยแพร่อุดมการณ์และความเชื่อของคนส่วนน้อยที่เคยอยู่ที่นั่นและทำสิ่งนั้น เราอาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่พร้อมในการรักษาสมดุลของพลังงานตามธรรมชาติ และเรากำลังทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก โดยการสะสมพลังงานด้านลบในรูปแบบของความเครียด ความกลัว และความวิตกกังวล เราอาศัยแกดเจ็ตเพื่อส่งข้อความของเรา เราขึ้นอยู่กับทรัพย์สินทางโลกของเราโดยสิ้นเชิง ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่กับเราไปจนสุดทาง การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณจำเป็นต้องขจัดความยุ่งเหยิง เราต้องกำจัดสิ่งรบกวนเหล่านี้ เพื่อที่จะสามารถมองไปไกลกว่าสิ่งเหล่านั้น และเชื่อมต่อกับความเป็นจริงที่กำหนดตัวเรา เราต้องจัดการความคิดของเราให้สอดคล้องกับความเป็นจริงทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้มีสติสัมปชัญญะเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเรา มันคือความจริงสูงสุดของเรา จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของเรา คุณผู้ฟังทุกท่านคะ มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่ชีวิตนี้เราจะมีโอกาสได้รู้จักตัวตนที่สูงกว่าตัวเรา ครูในฐานะผู้เปิดเผยมิติจิตวิญญาณ เห็นความยากลำบากเหลือเกินของนักรบผู้ตามหาแสงสว่างค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ตามหาจิ๊กซอว์บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้รูปแบบพลังงานวิญญาณของเราสมบูรณ์และชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ จากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ชอบใจคลิปนี้ กรุณาใส่หมายเลขศูนย์หนึ่ง แล้วตามด้วยชื่อเล่นของทุกคนกันดีกว่าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้ ครูจะผลิตคลิปดีๆมาให้ทุกท่าน ได้มีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เจอเจอ เทวดาประจำตัวค่ะ